เครื่องรางของขลังกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องที่ลึกลับและบางอย่างที่ก็หาคำตอบไม่ได้ เครื่องรางของขลังเป็นสิ่งที่คนเราเชื่อถือต่อกันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณเป็นศาสตร์หนึ่งที่ยังคงมีอยู่ในสมัยที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากแต่เรื่องของความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังก็มีมาตั้งแต่โบราณซึ่งในตำราพิชัยสงครามกล่าวว่าเครื่องรางของขลังที่นักรบสมัยโบราณจะมีติดตัวเป็นมงคลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจซึ่งมีด้วยกันหลายชนิดและมีความเชื่อเครื่องรางของขลังนั้นๆต่อพระเกจิที่สร้างเครื่องรางนั้นอย่างมั่นคงจะเห็นได้จากการสืบทอดศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังตกทอดกันมาใช้เป็นเครื่องรางสำหรับคุ้มครองป้องกันในการออกศึกรบสงครามในสมัยโบราณเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์อย่างหนึ่งเครื่องรางของขลังหมายถึงของขลังใดๆที่ดีในตัวที่ได้ผ่านการปลุกเสกลงอักขระโดยพระเกจิอาจารย์เช่นตะกรุดหนังหน้าผากเสือตะกรุดไม้ไผ่ตันเขี้ยวเสือกลวงลงอักขระเบี้ยแก้มีดหมอผ้ายันผ้าประเจียดเครื่องรางของขลังเป็นสิ่งที่มีมาในสมัยโบราณกาลนับพันปีและประวัติเครื่องรางของขลังไม่ได้มีแต่ในเฉพาะเมืองไทยเท่านั้น โดยเชื่อกันว่าสิ่งนี้จะสามารถปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆให้ได้รวมถึงโชคลาภเมตตามหาเสน่ห์ ปั้นเหน่งทำมาจากกะโหลกของคนที่ตายโหงนำมาแกะเป็นแว่นขนาดกำลังดีแล้วแกะเดินเส้นเป็นรูปต่างๆเช่นเป็นรูปหน้าคนรูปยักษ์รูปอินเป็นต้น และปั้นเหน่งที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังที่สุดคือปั้นเหน่งแม่นาคพระโขนงที่มีตำนานได้กล่าวว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนำกระดูกหน้าผากแม่นาคมาทำเป็นปั้นเหน่งแล้วนำทำเป็นหัวเข็มขัดโบราณแต่สำหรับปั้นเหน่งในไทยนั้นตามตำนานเล่ากันว่าในสมัยรัชกาลที่สี่เมื่อครั้งที่แม่นาคออกมาอาละวาดหลอกหลอนผู้คนอย่างหนักโดยเฉพาะที่แยกมหานาถณในปัจจุบัน ทำให้สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้มาทำการสะกดวิญญาณโดยการเจาะกะโหลกผีแม่นาคเอามาลงอักขระอาคมทำเป็นปั้นเหน่งคาดเอวซึ่งหลังจากนั้นได้นำปั้นเหน่งไปเก็บรักษาไว้ที่วัดระฆังโฆสิตารามครั้นเมื่อท่านชรามากแล้วได้มอบปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากแม่นาคนี้ไว้กับเจ้าสมเด็จพระพุทธจารย์ทัตต่อมาท่านได้ประทานปั้นเหน่งแม่นาคให้กับหลวงพ่อพริ้งหรือพระครูวิสุทธิศิลาจารย์ซึ่งภายหลังได้นำปั้นเหน่งอันนี้มาถวายแด่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในเวลาต่อมาก่อนที่ปั้นเหน่งแม่นาคจะถูกเปลี่ยนมือไปอีกหลายทอดและหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ใดครอบครองปั้นเหน่งแม่นาคในณปัจจุบัน แต่ทว่าทำไมต้องนำกะโหลกส่วนหน้าผากตรงหน้าผากส่วนของสมองส่วนหน้า และเป็นจุดของตาที่สามและตรงนั้น คือจักระหกมันเป็นจุดหนึ่งของพลังที่สถิตในกายมนุษย์กระดูกหน้าผากที่นำมาทำเป็นเครื่องรางที่ได้จากผีไตโหงบ้างและที่เฮี้ยนที่สุดน่าจะเป็นชิ้นปั้นเหน่งที่ได้จากผีตายท้องกลมถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ติดวิญญาณที่มีผู้คนนิยมชมชอบมากที่สุดเป็นวัตถุที่มากด้วยแรงอาถรรพ์เห็นได้จากที่ท่านสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีใช้การสะกดวิญญาณแม่นาคไว้ที่ปั้นเหน่งนั่นเองปัจจุบันสังคมไทยมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายไปจากสังคมไทยนั้นก็คือความเชื่อในสิ่งลี้ลับที่ยังปรากฏอยู่ในความเชื่อของคนไทยเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติตั้งแต่อดีตกาลจนถึงณปัจจุบัน